นักเทรด crypto ห้ามพลาดฟังคลิปนี้ Bitcoin ใกล้ปิดแท่ง week แล้ว ในภาพระยะสั้นเตรียมที่จะเบรกเลือกทาง มีสัญญาณที่ต้องระมัดระวัง รัดเข็มขัดให้ดี ไปติดตามแนวโน้ม และอัปเดตกราฟ Bitcoin รวมถึง ethereum ในคลิปนี้ห้ามพลาดครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ 7 เดือน 8 และผมไม่ได้มานำการลงทุนนะครับ ผมฝากเพื่อนๆไปเทรดกันที่ Bybit ด้วยเนาะ ใครที่เทรดที่ Bybit โดยใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ยจะได้รับฟรี 25 USDT รวมถึงได้เข้า Discord จากผมฟรีนะครับ ต้องบอกว่าทำครบเงื่อนไขเพื่อนๆจะได้รับฟรี 2 ข้อนี้ไปเลยนะครับ ก็คือคลิกที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาอัปเดตกราฟ Bitcoin กัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมให้เพื่อนๆดูเป็นภาพใหญ่ก่อน ภาพใหญ่ภาพแรกที่ผมทำช่องไว้ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่ในมุมมองเหมือนเดิมของผมทั้งหมดนะครับ ก็ยังอยู่ในมุมมองของ Bear Flag แล้วก็ Rising Wedge อยู่ แต่ก่อนอื่นเนี่ยมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะแชร์สำหรับสมาชิกเหาฉลามเท่านั้น หรือคนที่ให้การสนับสนุน YouTube ของผมเดือนละ 300 บาท สามารถสมัครหน้าช่อง YouTube ของผมได้เลยผ่านคอมพิวเตอร์ หรือมือถือ Android เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็กดสมัครหน้าช่องได้เลย เพื่อนๆจะได้วางแผนเทรดกับผม รวมถึงมุมมองของกราฟ ข้อมูล Onchain ที่สำคัญ Mindset และจะไม่เครียดนะครับกับการเทรดจะมีความสุขในการเทรดนั่นเอง ก็ฝากสนับสนุนได้นะครับที่หน้าช่องได้เลย โอเคครับ เราลองมาฟังมุมมองต่างๆของผม ผมจะแชร์ให้เพื่อนและให้เพื่อนเนี่ยไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขยายภาพยิบย่อยให้เพื่อนดูเนาะว่าผมมองเป็นยังไงบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Bitcoin เนี่ยในภาพระยะสั้นมาเนี่ยเราจะมองเป็น rising wedge กันนะครับ ก็คือกรอบนี้ rising wedge คือ pattern ในการปรับตัวเตรียมที่จะลงต่อนะครับ ก็คือในกรอบสีฟ้าตรงนี้เส้นปะสีฟ้าแรก ก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับ จุดตรงนี้เนี่ยเราหลุดแนวรับสำคัญของ rising wedge แล้วหรือเปล่า ก็จะเหมือนกับช่วงนี้หรือเปล่าที่เราหลุดลงมาแล้วแล้วเรายังไม่สามารถกลับขึ้นเบรกทะลุแนวต้านสำคัญด้านบนของ wedge ไปได้ ถ้าไม่สามารถเบรกผ่านด้านบนของ wedge ไปได้ มันก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่นั่นเอง หรือแม้กระทั่งจะเบรกกลับขึ้นไม่ได้ และยังไม่สามารถผ่านเส้นสีด้านบนเนี่ยหรือเส้นแนวต้านด้านบนไม่ได้ เขาก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่ดี ฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงของ rising wedge เป็นขาขึ้นเนี่ยจะต้องปิดแท่งเทียนเหนือโซนด้านบนให้ได้นะครับ หรือเอาง่ายปิดแท่งเทียนเหนือโซนด้านบนตรงนี้ต้องปิดให้ได้แบบนี้นะครับ มุมมองขาลงเนี่ยถึงจะหายไปนั่นเอง แต่สิ่งที่ยังคลุมมุมมองขาขึ้นอยู่ก็คือเส้น MA 200 week หรือเส้นสีม่วงๆที่เราจะรอสัญญาณการปิดแท่งวันสุดท้าย ก็คือพรุ่งนี้จะเป็นสัญญาณการปิดแท่ง week นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องมาจับตา อีกทั้งครับเพื่อนๆเรายังอยู่ปกคลุมด้วย broadening wedge สีแดงๆตรงนี้นะครับ ก็คือการ sideway ปากกว้างออกแบบนี้ ก็มีโอกาสนะที่จะวิ่งเมื่อขึ้นไม่ผ่านแนวต้านด้านบนนะ ก็มีโอกาสที่จะลงมาแบบนี้นะครับ และขึ้นไปแบบนี้อีกทีนึง หรืออาจจะ sideway ต่อไปอะไรแบบนี้เนาะ หรือมีโอกาสนะที่วิ่งมาแบบนี้แล้ว รับอยู่อาจจะพุ่งขึ้นไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับ กลับเข้าไปใน rising wedge อีกรอบนึง ซึ่ง broadening wedge ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเขาก็จะกว้างออกเรื่อยๆ แบบนี้นะ ก็รอการเลือกทาง แต่สิ่งสำคัญถ้าเรายิบย่อยมาดูใน time frame 1 ชั่วโมงอีกเนี่ย ผมเนี่ยนะครับได้มองในภาพระยะสั้นเนี่ยเป็นเหมือน triangle ในกรอบเล็กเห็นไหมครับ เส้นประสีขาวตรงนี้อันนี้คือเป็นเหมือนการเตรียมเลือกทางในการปิดแท่ง week ในวันนี้นะเนี่ยที่เขากำลัง sideway ยิบย่อยอยู่แบบนี้เนี่ยการเลือกทางตรงนี้เนี่ยจะส่งผลต่อภาพในระยะกลางได้ชัดเจนมากครับ ก็คือถ้าเขาสามารถเบรกตรงนี้ไปได้เนี่ย ก็มีโอกาสนะที่เขาจะทะลุผ่านอะไรครับ แนวต้านสำคัญของ broadening wedge ตรงนี้เนี่ยถ้าเขาเบรกขึ้นไปอย่างนี้เนาะเนี่ยมันจะกลายเป็นเบรกผ่านแนวต้านของ broadening wedge เส้นประสีแดงๆพอดี ก็มีโอกาสเบรกปิดเหนือได้ จะได้เป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่กรณีที่แย่หน่อยถ้าหากปิดหลุดก็อาจจะกลายเป็นการร่วงลงมาด้านล่างของ broadening wedge นั่นเองก็คือด้านล่างตรงนี้ของ broadening wedge จุดนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้สามเหลี่ยมปากกว้าง อาจจะเป็นแบบนี้ร่วงลงมาแบบนี้ ฉะนั้นแล้วเป้าเนี่ยเขาไปที่ไหนได้บ้าง เราจะลองวัดเป้าจาก triangle กันนะครับเนี่ยผมจะลองวัดนะ ถ้าหากเบรกเห็นไหมครับว่าเป้าเนี่ยถ้าหากเบรกขึ้นไม่ได้ เขาจะสามารถปิดเหนือแนวต้านสำคัญได้ไป test wedge พอดี จะอยู่ที่ประมาณ 23,800 ถ้าเบรกด้านบนไปได้ และกรณีเบรกด้านล่างล่ะ เราก็ลองวัดเป้าครับเพื่อนๆ จะอยู่ที่โซนประมาณเท่าไหร่ก็ลองวัดดูนะครับ ประมาณ 22,200 ดอลลาร์โดยประมาณก็อยู่ที่ว่าเขาจะเบรกไปที่ทางไหน เพื่อนๆก็ค่อยไป follow ตามในทิศทางนั้นๆ นั่นเองนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงของ bear flag ในภาพใหญ่อยู่นั่นเอง ทีนี้เนี่ยผมจะเอาให้ดูว่าที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin เนี่ยวิ่งเป็น bear flag เห็นไหมครับ bear flag อันนี้จะมองเป็น bear flag ก็ได้ ตรงนี้ก็ยังคงวิ่งเป็น bear flag เช่นเดียวกัน การที่ RSI เนี่ยหลุด trend line สำคัญและหลุดโมเมนตัมออกมานะครับทำให้ราคาเห็นไหมครับ จากจุดที่ร่วงหลุด trend line ของ RSI ราคานี่ร่วงยับเกือบ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ RSI sideway อยู่เบรกหลุดโมเมนตัมทำให้ราคาหลุดร่วงจาก trend line สำคัญร่วงลงมาเกือบ 40%ในช่วงนี้นะครับแสดงว่า 30 จนถึง 40%แล้วนะ 2 ช่วง มีโอกาสครับ ถ้ามันดันเป็น bear flag ถ้าผมวัดจากเป้าจุดกึ่งกลางเลยนะ ร่วงลงมาประมาณนี้นะครับ ผมจะลองวัดนะครับ สักประมาณ 30%ละกัน เราจะร่วงลงมาถึงเกือบ 13,000 14,000เลยนะ อันนี้คือสิ่งที่น่ากังวลนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงมาถึงหรือเปล่า แต่ผมแค่วัดเปรียบเทียบจากอดีต เปรียบเทียบว่าถ้าในอดีต ถ้า RSI ของเราในช่วงปัจจุบันเนี่ยดันหลุด trend line เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงได้บ้าง ผมไม่ได้บอกว่าราคามันจะต้องร่วงนะครับ เพื่อนๆฟังให้ดีๆนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องร่วง แต่ถ้า RSI หลุดเนี่ยมันมีโอกาสจะเกิดเป็นเหตุการณ์ไหนได้บ้าง เพื่อนๆไปตีความให้เข้าใจนะครับ ซึ่งหรือแม้กระทั่งถ้าราคาดันเบรกขึ้น มันจะไปในทิศทางไหนได้บ้างเนี่ย ผมก็วางเป้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว 23,800 จนถึง 4,300 นั่นเองก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมองมุมไหนนะครับ โอเค ต่อไปสำหรับราคาไทยเราจะลองวัดเป้านะครับ ก็เป้าในการเบรกขึ้นนะจะอยู่ที่ประมาณ 850,000 โดยประมาณนะครับ จะเป็นการไป test แนวต้านสำคัญของ Rising Wedge พอดีเห็นไหมครับ เส้นสีขาวๆ หรือกรณีที่เบรกลงล่ะนะครับ เป้าจะไปที่ไหนครับแอด ผมก็มองไปที่ประมาณ 79,100 โดยประมาณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆดูภาพ Rising Wedge ให้ดีนะครับ กับ ethereum มาอัปเดตที่ ethereum กันบ้างเห็นไหมครับว่าวิ่งโอ้โห ค่อนข้างจะเหมือน Rising Wedge มาก ๆ คือต้องรอลุ้นครับว่าจะรับอยู่ไหมแนวรับสำคัญตรงนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงนี้หรือจะเป็นช่วงนี้ก็ได้ ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าถ้าหลุดร่วงเนี่ยมีโอกาสร่วงลงได้อีกเยอะเลยทีเดียว ซึ่งแนวโน้มของ ethereum เนี่ยมีโอกาสเป็นยังไงได้บ้างก็คือ Rising Wedge อาจจะ sideway แบบนี้ครับเพื่อนๆก็คือกลับมา test ไม่หลุด กลับมา test ถ้ายังไม่หลุด ก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปแบบนี้เช่นเดียวกัน หมดแนวโน้มขาลงออกไปนะครับถ้าเป็นกรณีนี้นะ แต่กรณีที่ดันเป็นการ confirm rising wedge ล่ะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับเพื่อนอาจจะขึ้นไปแบบนี้ และร่วงลงมาแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แบบนี้ หรือกรณีต่อไปที่จะร่วงก็คือ กรณีที่รับไม่อยู่นะจุดนี้เลยก็คือร่วงลงไปเลยแบบนี้เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ก็อยู่ที่ว่าเขาจะรับอยู่หรือเปล่า ก็ต้องรอจับตาดูเนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นว่าราคาที่ ethereum พุ่งสูงขึ้นมาแบบนี้แต่โมเมนตัม RSI เนี่ยดันต่ำลงอยู่เรื่อยๆ ยังไม่สามารถผ่านไปได้เลยนะครับ อันนี้คือสัญญาณของ ethereum และอีกทั้ง volume ครับเพื่อนๆเห็นได้ชัดเจนว่าต่ำลงอยู่เรื่อยๆเลยนั่นเองใช่แล้วครับเพื่อนๆ ethereum เนี่ยโซนที่ผมมองว่าน่าสนใจและความเสี่ยงต่ำนะผมมองว่าถ้ามันเป็นการหลุดร่วงจาก Rising Wedge จริงๆ ผมก็จะมองเป็นโซนด้านล่างไปเลยนะ ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็จะมองเป็นช่วงโซนนี้นะ ประมาณ 1,360 หรือโซนตรงนี้นะครับเพื่อนๆช่วง MA 200 ประมาณ 1,260สำหรับราคาไทยนะครับเพื่อนๆผมจะมองเป็นประมาณ 47,400 นะครับ หรือถ้าหากเป้าเด้งขึ้นต่อนะ ก็จะมองเป็น 67,200 นั่นเองนะครับ การเด้งก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเด้งขึ้นต่อเนาะ ถ้ารับอยู่ก็จะเด้งขึ้นแบบนี้ครับเพื่อนๆเอาละครับเพื่อนๆผมก็ฝาก Bybit ไปด้วยนะครับ ใครที่เทรดโดยใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ย จะได้รับฟรี 25 USDT เข้ากระเป๋า Future เนาะ รวมถึงได้เข้า Discord จากผมฟรี เพื่อนๆทักแฟนเพจ Facebook มาได้เลยนะครับว่าผมทำครบเงื่อนไขแล้วครับแอด ผมก็จะดึงเพื่อนๆเนี่ยเข้า Discord นะครับ เพื่อนๆก็บอกเลข UID ไว้ที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ และที่สำคัญครับ ใครที่อยากสนับสนุนผมเนี่ยหรืออยากจะวางแผนเทรดไปกับผมชอบมุมมองการวิเคราะห์ของผม เพื่อนๆก็สามารถให้การสนับสนุนผมได้เนาะก็สามารถสมัครหน้าช่อง YouTube โดยสมัครผ่านคอมพิวเตอร์ หรือผ่านมือถือ Android เท่านั้นนะครับ เดือนละ 300 บาท จะได้วางแผนเทรดมุมมองต่างๆ On-chain รวมถึง Mindset ในการเทรดด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆก็ Bitcoin ผมยังไม่ได้action อะไรใดๆเพิ่มเติมก็ให้จับตารอดูการปิดแท่ง Week นะครับที่จะถึงในวันจันทร์นี้ เตรียมที่จะเลือกทางในภาพ short term แล้วด้วย เพื่อนๆก็ลองไปวิเคราะห์เพิ่มเติมกันดูว่าใครมองเป็นมุมมองไหน หรือใครรับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยก็รอเพียงแค่การเบรกทิศทางจาก triangle ในกรอบเล็กของผมเนี่ยไปพิจารณากันดูก็ได้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่ากราฟจะไปทิศทางไหน เพียงแค่ผมบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้กราฟจะไปยังไงประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองไปวางแผนกันดูเนาะยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่าง พูดคุยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กวานมากับผม ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ